สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เอาล่ะครับ เราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชะลอจำศรีกันต่อครับ เดินทางกันต่อครับ ใจเย็นกันก่อนทุกคนให้อยู่รวมตัวกันไว้ตอนนี้จะปอบร้ายไปไหนไม่ได้หรอกผมได้สร้างเขตอาคมล้อมบ้านนี้ไว้แล้ว
อ้าวถ้าอย่างนั้นพวกเราอยู่รวมกับมันก็อันตรายนะสิใช่เลย
คณะชาวบ้านว่าตั้งสติอยู่รวมกันไว้ปลอดภัยแน่ทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ภายในบ้านผมบอกไปกุมารทองนรีออกมาออกมาคุ้มครองทุกคนเส้นเสียงผมร้องบอกพลันต่อมากุมารทองและนรีปรากฏกายขึ้นต่อหน้าทุกคนคณะเหล่าชาวบ้านพากันตกตะลึงแต่ก็คิดด้วยว่าสิ่งที่ควรระวังก็น่าจะเป็นเจ้าปอบร้ายมากกว่าจะเป็นผีของทิดมันผมได้ก้าวเดินออกสู่เบื้องหน้าบริเวณพื้นที่โล่งสับพลันปรากฏมีอะไรบางอย่างที่พุ่งเข้ามามัดรัดคอผมรีบเอามือจับเจ้าสิ่งนั้นจึงได้รู้ว่ามันคือเส้นผมยังไม่ทันจะได้แก้ไขอะไรเจ้าเส้นผมที่ว่าก็ดึงร่างผมขึ้นสู่กลางอากาศจากนั้นเหวี่ยงร่างผมไปรอบๆเป็นวงกลม ไอ้เจ้าดวงจ้องมองตาโตตะโกนร้องลั่น
พิจิตมัน
และเจ้าของเส้นผมก็คือนางพญาปอบนั่นเองได้หัวเราะลั่น
ข้าจะฆ่าทิดมันด้วยการแขวนห้อยคอให้ตาย
และเมื่อกุมารทองกับนรีเห็นผมโดนรัดคอเหวี่ยงหมุนติ้วก็หมายจะเข้าช่วยไอ้ด้วงบอกว่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปจะเกะกะพิชิตมันเปล่าๆต้องเชื่อมั่นในตัวพิชิตมันสิ
ได้ยินดังนั้นทั้งคู่ก็พากันเบรกก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมนั้นโดนรัดคอแล้วเหวี่ยงเป็นลูกข่างอยู่กลางอากาศและแม้ว่าจะโดนเหวี่ยงหมุนติ้วติ้วติ้วผมก็ไม่ได้ขาดสติตกใจกลัวใช้มือข้างหนึ่งลงหยิบน้ำเอามีดหมอจิตวิญญาณออกมาจากย่ามขณะอีกข้างจับเส้นผมที่รั้งรัดคอเพื่อไม่ให้ขาดอากาศแล้วก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าหากตัดเส้นผมมันขาดตอนนี้มีหวังได้ร่วงตกลงไปบาดเจ็บช้ำในแน่ต้องหาอะไรรองรับก่อนคิดได้ดังนั้นก็ลั่นใจปล่อยมือที่จับเส้นผมไปดึงผืนผ้าขาวม้าออกจากเอวเหวี่ยงผืนผ้าขาวม้าออกไปเสร็จเรียบร้อยเอามือขวาจับเส้นผมเจ้าปอบอีกข้างตวัดมีดหมอจิตวิญญาณฟันฉับ ร่างผมลอยละลิ้วตามแรงเหวี่ยงและก่อนจะร่วงลงสู่ผืนผืนผ้าขาวม้าที่เหวี่ยงออกไปก็ลอยมารับป้องกันไว้ได้ทัน
ไอ้ทิดมันมึงบังอาจตัดผมกูกูจะฆ่ามึง
นางพญาปอบร้องขู่อาฆาต ต่อมาปรากฏสายลมพัดอู้แรงขณะผมตั้งหลักได้ลุกขึ้นยืนท้าประจันในมือกำมีดหมอเจ็บวิญญาณกระชับเพ่งสายตามองหาว่าบัดนี้พญาปอบอยู่ที่ใดพลันต่อมากรงเล็บแหลมเป็นแสงไฟพุ่งเข้าหาโจมตีอย่างรวดเร็วผมรีบตวัดมีดหมอเจ็บวิญญาณออกต้านรับทันทีที่เกิดการประทะเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องทว่านางพญาปอบก็ยังไม่ปรากฏกายให้ได้เห็นหน่อยแน่หลบอยู่ที่ไหนพูดไม่ทันจะจบดีพลันเหล่านกที่นอนอยู่บนต้นไม้ข้างๆบ้านตะไหวก็คล้ายแตกตื่นอะไรบางอย่างรีบพากันบินออกจากคอนที่เกาะนอนและเมื่อเหลียวไปมองพลันสายตาก็ประสานเข้ากับตานางพญาปอบที่แดงราวกับถ่านไฟใหญ่โตพอๆราวกับกลองเพลที่จ้องมองแนวตรงมาที่ผมอยู่ก่อนแล้วบัดนี้ร่างนางพญาปอบได้ขยายใหญ่โตตัวสูงใหญ่ไม่ต่างไรราวกับน้องเปรตสยายเส้นผมฟูกระจายตาแดงราวกับลูกไฟมีเขี้ยวงอกออกมายาวสองข้าง อีกทั้งยังส่งกลิ่นตัวที่เหม็นสาบสางกระจายออกมาทำให้ชวนอาเจียนเหล่าชาวบ้านที่พากันแอบดูจากภายในบ้านได้เห็นเข้าก็พากันตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันปอบหรือเปรตวะ
เฮ้ยกลัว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 
แค่ไม่รู้แค่ไม่รู้
และเจ้าพญาปอบร่างยักษ์ที่จ้องมองแนวมาก็บอกว่า
กูอยู่นี่ไม่ต้องมองหา เดิมทีกูตั้งใจจะกินแค่คนแก่เพื่อลดภาระให้ลูกหลานพวกมันเพื่อจะได้ไม่ต้องจำใจเลี้ยงดูแต่พวกอาจารย์ทั้งหลายรวมทั้งมึงด้วยไม่เห็นความดีของกูมาหาว่ากูสร้างบาปสร้างกรรมและในเมื่อกูพยายามจะทำความดีก็แล้วไม่เห็นค่ากูก็จะกินให้หมดเกลี้ยงกินตามที่ปากอยากไม่เว้นแม้แต่มึงและวันนี้แหละจะเป็นวันที่มึงทิดมันต้องสิ้นชื่อ
ไม่รอช้านางพญาปอบใช้เท้าเข้ากระเทิบ ผมไม่อยู่นิ่งให้โดนทืบแบนแต่แน่โดดเลี่ยงหลบเป็นพลวันพญาปอบไม่เปิดโอกาสให้ได้ตั้งตัวใช้มือเสริมเข้าฟาดพลางใช้เท้าเข้ากระเทิบ
ได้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 
แล้วในขณะที่เลี่ยงหลบไปสถานการณ์แบบนี้หากปล่อยให้ยืดเยื้อเราเสียเปรียบแน่เอาวะฟัดกันเลยดีกว่าซัดกับมันตรงๆคิดได้ดังนั้นต่อมาเมื่อเลี่ยงหลบและพอตั้งจังหวะได้ตั้งหลักได้ในระยะห่างจากมันพอสมควรผมยกมีดหมอเจ็บวิญญาณขึ้นพนมมือข้าแต่ท่านท้าวพญายมราชข้าพเจ้าทิดมันขอใช้พลังของท่านปราบนางพญาปอบตนนี้ด้วยเนื่องจากมันได้ก่อกรรมสร้างเวรไว้มากขอท่านอนุญาตด้วยเถิดพูดบอกจบชูมีดขึ้นพลันต่อมาใบมีดเปล่งประกายแสงสีเหลืองสว่างจ้าแล้วนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นางพญาปอบร่างใหญ่ยักษ์เข้าหาโจมตีด้วงออกมาเป็นแท่นให้ข้าโดดเทผมตะโกนร้องบอกไอ้ด้วงขณะนางพญาปอบยังเข้าไม่ใกล้ถึงตัวและโดยไม่ต้องบอกซ้ำไอ้ด้วงรีบวิ่งออกมาและนั่งลงตรงหน้าผมจังหวะเดียวกันนั้นนางพญาปอบเข้าใกล้ได้ระยะไม่รอช้าผมวิ่งเข้าใช้เท้าเหยียบบ่าไอ้ด้วงลอยขึ้นกลางอากาศฮึบจังหวะพุ่งเข้าหาร่างนางพญาปอบนางพญาปอบตวัดกรงเล็บเข้าใส่ได้ก่อน
แน่
ผมพลาดท่าโดนตบร่างกระเด็นร่วงลงสู่พื้น บาดเจ็บช้ำในกระอักเลือด
เป็นอะไรไหมพี่ทิดมัน
ไอ้ด้วงร้องถามตั้งท่าจะวิ่งเข้าดูอาการไม่ต้องเข้ามาด้วงช่วยหามีดหมอให้ข้าก่อนกระเด็นไปไหนไม่รู้เดี๋ยวข้าจะล่อมันไว้ก่อนไอ้ด้วงพยักหน้ารับรีบมองหามีดหมอเจ็บวิญญาณฝ่ายนางพญาปอบไม่เห็นผมเสียท่าไม่ปล่อยให้ตั้งหลักทะยานก้าวเข้าหาหมายใช้กรงเล็บตวัดเข้าตัดคอแล้วก็เป็นจังหวะที่ผมไม่อาจหลบเลี่ยงทว่าก่อนที่กรงเล็บนางพญาปอบจะเข้าถึงคอพลันนั้นปรากฏรัศมีแสงเขียวสว่างวาบจากร่างผม ร่างยักษ์ของมันผงะหงายไปร้องลั่น
พญาเหล็กไหลไอ้ทิดมันภายในกายมึงมีพลังท่านพญาเหล็กไหลด้วยระนี่ขี้โกงนี่ว่าไม่น่าถึงไม่มีใครจะทำอันตรายอะไรมึงได้ว่าแล้วทำไมมึงดูอยู่ยงคงกระพันมีพญาเหล็กไหลคุ้มกันกายนี่เองแต่มึงอย่าหยามใจไปเพราะกูรู้วิธีกำราบพญาเหล็กไหลของมึง
ว่าแล้วนางพญาปอบเรื่องร่ายว่าบริกรรมคาถาเพียงครู่ว่าจบก็กางแขนออกพลันปรากฏสายลมพัดซัดมาอย่างแรงและคล้ายว่าจะซัดเข้าใส่แค่เพียงผมรอบกายผมดูเป็นปกติมันคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ยเจ้านางพญาปอบผมคิดแล้วต่อมาปรากฏมีลูกอะไรไม่รู้มากมายสีเหลืองสีส้มพุ่งเข้ามาตามแรงลมและเมื่อแวบเห็นผมรู้ได้ทันทีลูกมะเฟืองเสี้ยววินาทีนั้นผมเอาใบไม้ทัดหูหายตัววับออกจากทิศทางลม
เอาเฮ้ยหายตัวไปไหน
จังหวะที่นางพญาปอบงงขอแวะเข้าวงเล็บที่ผมต้องชิงหลบออกมาก็ด้วยเพราะว่าลูกมะเฟืองและต้นมะเฟืองถือเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นข้อห้ามห้ามไม่ให้ผู้ถือของหรือมีวิชาลอดผ่านอันจะเป็นเหตุให้ของที่มีในกายหรือวิชาเสื่อมลงได้ทั้งนี้ก็แล้วแต่บุคคลหรืออาจารย์ที่จะสั่งห้ามหรือไม่ห้ามแล้วแต่วิชาที่ร่ำเรียนซึ่งในส่วนตัวผมนั้นก็โดนสอนมาว่าสิ่งที่ห้ามลอดผ่านก็มีมะเฟืองและหัวปลีของกล้วยที่หามก็เช่นกันด้วยมีลักษณะคล้ายกับตะปิ้งที่ปิดของลับซึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละคนนะเอาล่ะวกกลับเข้าเรื่องขณะที่ผมหายตัวและก้าวหลบออกมานางพญาปอบกำลังงงผมก็ได้เห็นอีกว่าสายลมได้พัดนำเอาผ้าถุงของชาวบ้านที่ตากลอยตามมาด้วยโหนางพญาปอบช่างใช้แผนต่ำยาบยนเหลือเกินไม่ได้กินข้าวหรอก
โถ่ทิดมันหายหน้าหายตาไปฟ้องพ่อหรือเปล่าเนี่ย
นางพญาปอบว่าแล้วก็หุบแขนที่กางลงพลันสายลมที่โชยพัดก็หายไปทั่วบริเวณเผินเต็มไปด้วยเหล่าลูกมะเฟืองและผ้าถุงของชาวบ้าน
ออกมาสิว่าไอ้ทิดมันเก่งนักไม่ใช่เหรอเห็นใครเขาต่างบอกว่าเป็นจอมอาคมนี่ว่าและทำไมจึงได้หดหัวหนีหางจุกตูดเรา
นางพญาปอบพูดไม่ทันจะขาดคำพลันนั้นปรากฏร่างเสือทองแดงกระโจนเข้าใส่โจมตี ปอบร้ายไม่ทันได้ตั้งหลักโดนเสือทองแดงตะปบจนกระเด็นเซถลา และเมื่อตั้งหลักได้ก็เอ่ยพูดจาอาฆาต
ไอ้ทิดมันน่ะไม่อายใช้สัตว์อาคมหลอกทำร้ายกูกูก็มีเหมือนกัน
ว่าแล้วพญาปอบร่างยักษ์ก็อ้าปากออกกว้างกว้างมากแล้วพลันต่อมาก็มีหมาดำกระโดดออกมาจากปากมันสามตัวนางพญาปอบร้องสั่งบัญชาการ
ไอ้ดำลูกแม่จัดการสัตว์อาคมของทิดมันให้สิ้นซากและก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่ารุมเพราะเราคือหมาหมู่
เมื่อสิ้นเสียงร้องบอกของนางพญาปอบผู้เป็นนายแก๊งหมาดำพากันกรูเข้าโจมตีใส่เสือทองแดงตะไหวจ้องมองดูเหตุการณ์จากภายในบ้านบอกว่า
ไม่น่าล่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหมออาคมคนอื่นจึงสู้เจ้าปอบนี้ไม่ได้ฤทธิ์มันมากขนาดนี้นี่เองและก็ไม่แน่ว่าทิศมันจะเอาชนะมันได้ด้วยดูสิหมาผีเจ้าปอบมีตั้งสามตัวต่อสู้กับเสือทองแดงของทิศมันที่มีตัวเดียว
ทิดจันได้ฟังบอกว่าผมว่าแค่หมาดำสามตัวทำอะไรเสือทองแดงไม่ได้หรอกครับ
ว่าแต่ตอนนี้ทิศมันหายไปไหนแล้วล่ะหรือว่าหนีไปแล้ว
มูเซอร์ได้ฟังก็หันหน้าบอกว่าคนอย่างทิดมันหนีไม่เป็นไม่เคยหนีผู้ใดไม่ว่าจะคนหรือภูตผี
เอ้าถ้าไม่หนีแล้วอยู่ที่ไหน
ชาวบ้านแย้งแล้วไม่ทันจะจบคำดีสายตาทุกคู่ของทุกคนก็ได้เห็นร่างสิงห์ดำกระโจนเข้าร่วมวงต่อสู้พากันตื่นตาตื่นใจในขณะผมที่ล่องหนหายตัวอยู่ก็ก้าวเข้าหาไอ้ด้วงที่กำลังหามีดหมอจิตวิญญาณอยู่แล้วบอกว่าด้วงนี่ข้าเองเดี๋ยวข้าจะเรียกมีดหมอจิตวิญญาณให้ลอยขึ้นแล้วเองรีบไปคว้าหยิบมีดหมอจิตวิญญาณไว้นะจากนั้นข้าก็จะล่อนางปอบให้สนใจข้าแล้วในจังหวะที่มันเผลอเองก็เข้าจัดการมันจำไว้เองต้องใช้มีดหมอจิตวิญญาณแทงทะลุหัวใจมันเท่านั้นเข้าใจนะด้วงแม้จะไม่เห็นตัวแต่ไอ้ด้วงจำเสียงผมได้พยักหน้ารับปาก
ครับพี่ทิดมันไว้ใจดวงได้
จากนั้นมีดหมอจิตวิญญาณที่หายไปได้ล่องลอยขึ้นไม่รอช้าไอ้ด้วงรีบเข้าคว้าทันที เห็นดังนั้นผมนำเอาใบไม้ทัดหูออก แล้วนั่นเองชาวบ้านจึงได้มองเห็นผมยืนอยู่ไม่ไกลจากการต่อสู้ของสัตว์อาคมขณะที่การต่อสู้ระหว่างเสือทองแดงสิงห์ดำกับสัตว์อาคมของปอบร้ายดูเหมือนว่าจะห่างชั้นกันอย่างเห็นได้ชัดเพราะไม่ว่าเหล่าหมาหมู่จะพากันขบกัดเสือทองแดงและสิงห์ดำอย่างไรก็ทำอะไรไม่ได้ทำให้ต่อมาเหล่าบรรดาสามหมาของพญาปอบก็ทยอยโดนทำลายไปทีละตัวจนท้ายสุดก็ไม่เหลือขณะที่นางพญาปอบร่างยักษ์ยืนอึ้งผมเรียกสิงห์ดำและเสือทองแดงกลับเข้าย่ามนางพญาปอบย่อกายให้เล็กลงแล้วก็บอกว่า
น้อยเนี่ยจังดูถูกเหลือเกินมีโอกาสก็ไม่ทำร้ายกูความใจอ่อนของมึงนี่แหละจะพามึงตาย
จบคำนางพญาปอบพุ่งเข้าหาโจมตีผมอย่างว่องไวท่ามกลางสายตาเหล่าชาวบ้านที่พากันอึ้งไม่เห็นว่าผมไม่เลี่ยงหลบนางพญาปอบเอามือข้างหนึ่งขวาจับหมับเข้าที่คอผม
ถึงเวลาลาโล
จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งแทงเล็บทะลวงเข้าใส่ร่างจังหวะนั้นผมเอี้ยวตัวหลบนางพญาปอบพลาดเป้าผมใช้จังหวะนั้นคว้าจับเอาข้อมือนางพญาปอบเอาไว้นางพญาปอบดิ้นรนแต่ยังไงก็แกะไม่ออกผมใช้อาคมมนตุ๊กแกขณะนางพญาปอบพยายามดิ้นเพื่อให้หลุดจากการจับกุมไอ้ด้วงก็เดินเข้ามาที่ด้านหลังของนางพญาปอบจากนั้นผมยกแขนนางพญาปอบที่จับไว้ให้ร่างได้หงายออกสู่เบื้องหน้าแล้วนั่นก็ทำให้นางพญาปอบได้เห็นไอ้เจ้าด้วงที่ก้าวเข้าหาใกล้เบิกตาโพลงเมื่อไอ้ด้วงบรรจงแทงมีดหมอจิตวิญญาณเข้าปากหน้าอกช่วงหัวใจแบบเต็มๆ โดนแบบมิดด้ามนางพญาปอบร้องลั่นเป็นครั้งสุดท้ายขณะที่ร่างบังเกิดมีเปลวไฟลุกขึ้นท่วมผมปล่อยมือออกจากร่างนางพญาปอบ แล้วไม่ช้าไม่นานนางพญาปอบก็โดนไฟอาคมเผามอดไหม้ท้ายสุดก็กลายเป็นผงธุลีและกระจายล่องลอยหายไปในอากาศไอ้ด้วงก้าวเดินเข้ามาหาส่งคืนมีดหมอจิตวิญญาณให้นี่ครับพี่ทิดมันเอามาคืนผมรับคืนเอามืออีกข้างตบบ่าไอ้ด้วงเบาๆเก่งมากเว้ยด้วงขณะทุกคนที่อยู่ภายในบ้านพากันก้าวเดินออกมาหาผมสีหน้าสีตาทุกคนแสดงความโล่งอกโล่งใจตะไหวบอกว่า
นี่ถ้าไม่ได้ทิดมันก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านข้าจะมีคนตายอีกสักกี่คนเจ้าปอบตัวนี้ช่างร้ายกาจจริงๆพวกเราขอขอบคุณทิดมันมากๆ
ไม่เป็นไรผมเต็มใจช่วยแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแม่
มันคงเป็นกรรมของแกนั่นแหละพวกข้าเข้าใจพรุ่งนี้ข้าจะนำร่างแกไปบำเพ็ญกุศล
และเช้าวันต่อมาตาไหวและเหล่าพี่น้องรวมทั้งชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนำเอาพาร่างศพของแม่แกไปทำพิธีส่วนพวกผมนั้นก็พากันเดินทางกลับบ้านซึ่งที่จริงตาไหวก็จะพาไปส่งแต่ผมบอกว่าไม่ต้องให้จัดการธุระของแม่ให้แล้วเสร็จเถอะและพวกเราก็พากันเดินทางกลับบ้านว่าแต่อยู่ครบแก๊งแบบนี้ระหว่างทางกลับบ้านจะได้เจอกับอะไรกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไว้มาลุ้นกันในตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามหรือหากว่าสะดวกไม่เดือดร้อนปุ่มขอบคุณก็กดได้ก็คือปุ่ม Super Thanks ขอขอบคุณล่วงหน้ามากมายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ